One, two, three, come on!
Come on, come on. Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Toca el piso con mi bom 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 bom. Pero tu golpe te dame el duro. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาบักงูเขียวมา modify นะครับ จะ modify ในส่วนไหนมาดูนะครับเพื่อนๆเราจะ modify ในส่วนของท้ายนะครับ เห็นท้ายเขียวๆนี่ไหมครับ ตอนนี้ผมลอกสติ๊กเกอร์ออกมาแล้วนะครับ มันเขียวไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาท้ายดำมาใส่นะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ ผมสั่งซื้อมาแล้วนะครับ ท้ายดำนี่เลย นี่ ท้ายดำนะครับ กล่องคาวาซากินะครับ ท้ายดำ สองข้างนะครับ ข้างละประมาณ 1,000 บาทนะครับ ซื้อมา 2,060 บาทนะครับนี่ แต่ก่อนผมซื้อท้ายเนี่ย น่าจะ530 บาทนะครับ ท้ายนี่ครับ ท้ายเขียว ที่เคยซื้อที่ลงแปะแต่ก่อนนะครับ ซื้อท้ายเขียวมา 530 บาทนะครับ ตัวนี้ ท้ายดำนะครับ ราคาขึ้นนะครับ part ขึ้น ราคารถก็ขึ้น ราคา part ก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับเพื่อน นี่เลย นี่ปะข้างล่าง จะตกนี่นะครับ ไม่แกะกล่องซื้อมาจาก ศูนย์คาวาซากินะครับ ถอดด้ามมาเลยนะเพื่อนนี่เลย เป็นท้ายดำเงานะครับ ผมจะมาทำ ท้ายดำให้มันดุขึ้น นี่เลย ท้ายสีดำ อุ้ยแต่ตัวนี้เป็นฝั่งซ้ายแต่ผมฝั่งขวาให้ดูครับ ทางมาแล้วนี่ครับท้ายดำฝั่งขวา ปึ๊บ เราจะมาใส่ตรงนี้นะเพื่อนๆนี่เลยนะฮะ เป็นท้ายสีดำเนี่ย เป็นไงล่ะครับ ตัวนี้มันซื้อมาเป็นของตัว 2020 นะครับ มันก็เลยได้แถบแดง ถ้าเป็นตัว 2021 2022 ตัวล่าสุดนะครับ มันจะเป็นแถบเขียวนะครับ ตรงนี้ผมพลาดนะครับ ถ้าใครจะซื้อก็ระวังด้วยนะครับ ตรงนี้ ถ้าซื้อแถบเขียวมามันจะเข้ากับสีรถนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าผมได้แถบแดงมาไม่รู้เข้ากันหรือเปล่านะเพื่อนดูให้หน่อยนะครับ ถ้าไม่เข้ากันผมจะดึงออกนะครับ นี่เลย ประมาณนี้นะครับ ดำเงา part แท้อะไรแท้จากศูนย์นะครับเพื่อน ก็ โอเคมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับประกอบเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกครั้งนะครับเพื่อนโอเค let's go โอเคครับเพื่อนๆอันดับแรกนะครับเรามาเปิดเบาะก่อนนะครับเอากุญแจเปิดเบาะ ปึ๊บ เว้ย ลืมไม่ได้เปิดนานต้องเอาข้างหลังออกก่อน เบอร์ละต้องเอาข้างหลังออกก่อน พอหลังปุ๊บดึงเบาะหน้าโอ้ ปึ๊บเสร็จนะครับ ก็มาเอาแผ่นนี้ออกก่อนนะครับ เปลี่ยนง่ายๆนะครับไม่ยากเปลี่ยนด้วยตัวเองได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าร้านนะครับสำหรับคนที่มีปัจแจ L นะครับ หรือปัจแจหกเหลี่ยมนั่นเอง ตรงนี้จิ้มลงไปนะครับมาดูใกล้ๆนะเพื่อนๆนี่ฮะเห็นไหมครับ มันจะมีกลมๆแล้วจะมีรูข้างในนะครับเรากดรูข้างในกดตัวข้างอยู่ข้างในกดเข้าไป ให้มันลงไปอย่างนี้นะครับ กดลงไปอย่างนี้นะฮะกดลงนะฮะมีทั้งหมด6ตัวนะเพื่อน กดลงนะครับ ปึ๊บ พอกดลงเสร็จ เราก็จะสามารถถอดออกมาได้เดี๋ยวนี้ ปึ๊บ เก็บไว้ให้ดีนะครับอย่าให้หายนะครับตัวนี้ ผมเคยทำตกลงไปในเครื่องใน ใต้เบาะนี่แบบหายเลยนะครับไม่ได้คืนสักที ค่อยๆจับนะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บ ดึงมาข้างหน้านะครับนี่เสร็จแล้ว1ชิ้นนะครับ เสร็จไป1ชิ้น ต่อไปนะครับเราจะมาถอดชิ้นนี้นะครับเอาชิ้นด้านขวาก่อนเลยนะครับจะได้เห็นชัดๆจะมีน็อต1ตัวนะครับตรงนี้ คลายน็อตออก พร้อมกันไปเลยดีกว่าสองข้าง ง่ายๆนะครับเพื่อนๆสามารถ ทำเองได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสอนเปลี่ยนท้ายนะครับ แล้วก็เป็นแนะนำทางนี้ตรงนี้นะครับ มือดึงออกได้เลยนะครับดึงออกได้เลยนี่แค่นี้เอง มือดึงออกได้เลยนะครับดึงออกไปได้เลย ดึงออกไปได้เลยนี่นะครับดึงออก นะ สองข้างนะครับ พอดึงเสร็จมันจะมีน็อตตัวหนึ่งอยู่ข้างในนะครับเข้ามาดูนะครับด้านบนนะครับเพื่อน ดูจากด้านบนนะครับดูจากด้านบนดูจากด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ จะมีน็อตยึดแฟริ่งหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ครับ แล้วก็ ใช้ประแจ L นะครับ ขันออกนะครับ สำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับก็เราก็ไม่ต้องถอดแฟริ่งชุดนี้ออกนะครับ ใช้มือขันเลย นี่ พอเราใช้ประแจคลายความแน่นความตึงออกแล้วนะครับ ใช้มือเปล่านะครับ มือเปล่าๆเลย ขันออกมา นี่ได้แล้วออกมาละนี่ตัวนี้ นะครับสองฝั่งเหมือนกันเลยนะครับ สองฝั่งเหมือนกันเลยนี่เห็นมุมจากด้านบนจะมองเห็นนี่นะครับมองเห็นชัดๆประแจคลายล็อกออกแล้วก็มือหมุนนะฮะ เราจะไม่ได้ถอดแฟริ่งชุดดำ ตรงข้างถังออกนะครับมือหมุนมือหมุนมือหมุน หมุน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  ออกมาแล้วนี่ครบ4ตัวเอาน็อตออกมาหมดแล้วนะครับเพื่อนฝั่งนี้ก่อนนะฮะนี่นะครับข้างในมันจะมีไอ้ล็อกตรงนี้นะครับ สลักล็อกนะครับ มันไม่มีอะไรแล้วให้เพื่อนๆดึงออกมาเลยเห็นไหมครับออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับที่ท้าย นี่นะครับมองจากด้านบนจะมองเห็นนะครับนี่ แล้วก็ดึงออกมาเช่นกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บแค่นี้เอง นี่นะหลุดออกมาแล้วเพื่อนๆแค่นี้เองหลุดมาแล้ว นี่ครับมันจะมีเดยล็อก1ตัว2ตัวนะครับแค่นี้เองน็อตยึดก็จะมี1ตัว2ตัว แค่นี้นะครับข้างหลังไม่มีอะไรนะครับจะมีลูกยางลูกนึงติดอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมดึงออกนะครับ ดึงออกได้เลยมือเปล่านะครับมีลูกยาง1ตัว โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาใส่กันเลยเพื่อนๆโอ้ข้างในเละมากผ้าเช็ดหน่อยก็ดีนะ ไม่เป็นไร ปึ๊บ ใส่เข้าไป ตัวนี้ขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่ให้เข้าเดยล็อกแล้วก็ดันเข้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไป ให้ตรงเดยล็อกแล้วก็ดันเข้านะครับปึ๊บ แค่นี้เอง ง่าย ง่ายนิดเดียวนอกนั้นยากหมด ฝั่งนี้ก็โอเคนี่เดือยนะครับเพื่อนนี่เดือยนี่เดือยตรงนี้ปึ๊บ ตัวหนึ่งตรงนี้ดึงออกปึ๊บ ปึ๊บดึงออกได้เลยนี่โอเคเพื่อนนะครับ วิธีถอดล้อคือเอาลำกุญแจของเรามา เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บแล้วบิด นะครับบิดให้มันได้รับองศาที่ถูกต้อง แล้วก็มือดึงสลิงออกมานะครับ มือดึงสลิงออกมานะฮะ พอดึงออกมาแล้วปุ๊บหมุนออกมาด้านนี้แล้วก็ดึง สลักสลิงออกนะครับ โอเค แค่นี้เองสลักสลิงออกแล้วเดี๋ยวเรามาถอดตัวนี้ต่อนะครับเราจะถอดตัว อันนี้ออกแล้วก็กดตรงนี้นะครับ นะฮะเห็นไหม เห็นไหมครับมันจะมีตัวนี้ใส่ไว้อยู่มันจะมือเปล่านะครับดันได้เลยนะฮะ ดันออกมาสลักล็อกปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ มาปึ๊บ ปึ๊บจำไว้นะฮะจำไว้นะ <laughs> อยู่ฝั่งนี้นะครับ ปึ๊บดึงออกออกแล้วนี่หลุดแล้วมาตอนใส่นะฮะ มาดูตอนใส่ ใส่เข้าไปที่เดิม ใส่เข้ามาที่เดิม ปึ๊บ ตัวนี้คล้องเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็ใช้ตัวนี้เหมือนเดิมยัดเข้าไปจากด้านใน นะครับ เข้าจากด้านในแล้วก็ดันเข้า เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วสลิงถอดออกมายังไงใส่อย่างนั้นนะครับ สลิงถอดออกมายังไงใส่อย่างนั้นนะครับ ใส่เข้าไป ปึ๊บคล้องมา บับเข้าเรียบร้อยแค่นี้เอง โอเคหนึ่ง ปึ๊บสอง ปึ๊บ ปึ๊บ เข้าที่ เรียบร้อย เรามาใส่น็อตกันเลย นี่ ขันมองจากด้านบนถึงจะเห็นนะครับ มือขัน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  โอเค ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ ประแจนะครับล็อกให้แน่น แจล็อกให้แน่นเสร็จเรียบร้อยหนึ่งฝั่ง เจียล็อกให้แน่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งฝั่งก็โอเค ดันเข้าได้เลยนะครับนี่ จบ มาที่ น็อตยึดตัวบนนะครับ น็อตยึดตัวบน พอตึงมือนะครับพอตึงมือก็พอ พอตึงมือก็พอ นี่ ปึ๊บ จากนั้นเสร็จแฟริ่งนะครับ ก็มาใส่ ตัวสีด้านนะครับ แฟริ่งชุดสีเสร็จนะครับมาใส่สีด้านต่อนะครับโอ้ดำปึ๊ด ยัดเข้าไป กดลงนะฮะไอตัวนี้นะครับสลักจากที่เรากดเข้าไปพอเวลาจะใส่เราดันออกมานะครับ ดันออกมาอย่างนี้ แล้วก็ ดันปอกมันเข้าไปก่อนนี่แล้วก็กดตัวกลางตึ๊บ นะ ทั้ง6ตัวดันปอก ดันสลักกลางออกมาแล้วก็กดปอกด้านนอกลงปึ๊บกดกลางลงล็อกปึ๊บ นะครับทั้ง6ตัว เหมือนกันเลยนะครับ ปั๊บ อันนี้ ปั๊บ ปุ๊บ มาใส่เบาะนะครับเพื่อน ใส่เบาะเข้าไป เรียบร้อย ใส่ตูดเขียวเข้าไปตูดมดเขียวท้ายดำแถบแดง โอ้โห โอ้ย ช่างเข้ากันที่จริงๆถ้าซื้อตัว 2022 ตัวนี้จะเป็นสีเขียวเข้ากันสวยนะฮะขาดแล้ว จัดการมันสิ มันดูไม่เข้านะเพื่อนเพื่อนลองดูนะครับ เมื่อมันไม่เข้า จัดซะ โอ้เป็นคราบกาวอะไม่เป็นไรครับเรามีน้ำยาดีนะฮะเรามีน้ำยาล้างคราบกาว เรียบร้อย ที่ราคาผมซื้อมา พันเท่าไหร่1,060หรือเปล่า1,030มันน่าจะคิดรวมสติกเกอร์นะครับซึ่งแต่ก่อนที่ผมซื้อข้างเขียวมานะครับ530 บาทไม่ได้สติกเกอร์นะครับ ไม่รวมราคาสติกเกอร์ผมคาดว่าตัวนี้มันน่าจะรวมสติกเกอร์มาให้ มันก็เลยแพงหลักพันครับ นึกว่าแฟริ่งเวฟถูกเกิน โอเค เหลือแต่สีแดง เข้าหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค เอาสีแดงไว้ก่อนเท่ไหมมันก็เข้ากันนะตรงนี้ปึ๊บ แดงแป๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่สีเก่า แฟริ่งเก่า ลองเทียบให้ดูอีกครั้งนะครับก่อนที่มันจะลงไปในกล่อง จัดเก็บ ปั๊บ ปึ๊บ จากท้ายเขียวนะครับแทนแทนแทน 3 2 1 go นี่ แก้วจำขึ้นเยอะนะครับ จำขึ้นเยอะลงกล่องไปเลย นี่นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ตัวนี้เป็นท้ายดำนะครับ 2 ZX25R ตัวดำโครงแดงนะครับ ผมซื้อมาผิดนะครับจริงๆอยากได้ตัว 2022 นะครับคิดว่าไม่มีสติกเกอร์มาให้ถ้าราคานี้ผมรู้ว่ามีสติกเกอร์เนี่ยผมจะเอาตัว 2022 นะครับตรงที่ว่าแถบเขียวนะครับ แถบเขียวตรงนี้มันจะเข้ากันกับตัวตูดมดนะครับตูดมดผมจะไม่เปลี่ยนนะครับยังคงสีเขียวไว้อยู่ เพื่อจะให้มันเข้ากันกับด้านบนชุดนี้นะฮะ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์นะครับว่า ท้ายดำเป็นยังไงบ้าง ดุขึ้นหล่อขึ้นหรือว่า ไม่หล่อเท่าเดิม พูดตามความจริงได้เลยนะครับผมรับฟังทุกคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็สติกเกอร์สีแดงตัวนี้ เอาออกดีไหมนะครับหรือว่าเอาเก็บไว้ก่อนฝากด้วยนะเพื่อนๆหากใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ